แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับช่วงศิลปินบันเทิงศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบ ลูกชายแห่งชาติไรอันกาดบัณฑิตนะคะ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาเมื่อวานนะคะ โอ้ยครอบครัว เอฟ ซี ไรอันกาดบัณฑิตนะ ภาคอีสาน ว้าว ปังมากนะคะ พวงมาลัยล้นหลาม น่ารักมากๆ เมื่อวานแม่อังไลฟ์สดให้เราได้รับชมบรรยากาศที่แสนอบอุ่นนะคะ ลูกชายแห่งชาติคนน่ารัก ยินดีกับลูกชายนะคะ ไปที่ไหนมีคนรักมากมาย แม่แม่ เอฟ ซี ภาคอีสาน สนุกสนานมากเลย ขอบคุณแม่อังไลฟ์สดให้ชมนะคะ วันนี้มีงานต่อนะคะ ลูกชายรักไปหมดนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี อืม ฉลองครบรอบหนึ่งปี เอฟ ซี ไรอัน ภาคอีสานนะคะ อุ้ย สี่หมื่นบาทนะคะ พวงมาลัยอีกอัน พวงเดียวนะคะ พวงใหญ่ โอ้ย ยินดีกับลูกชายนะคะ ยินดีกับแม่แม่ที่มีความสุขกัน แห่งความสุข แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ แม่อังก็มาขอออกมาขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะจ๊ะ ภาคอีสาน มีความสุขกันมากๆเลยบรรยากาศแห่งความสุขครอบครัวใหญ่ ครอบครัวใหญ่ของลูกชายไรอัน มีทุกภาคของประเทศไทยจ้ะ รักมากๆแม่แม่เอ้ย รูปหล่อใจดี ขี้เล่น มีหมดทุกอย่าง น่ารักที่สุด <laughs> ดูไปยิ้มไปค่ะแม่แม่ น่ารักอบอุ่นนะคะ ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ เออ น้องไรอันกับพี่แหม่มนะคะ <laughs> น่ารักจริงๆ เห็นและชื่นใจนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ของลูกชายหนาแน่นเลยนะคะ อืม แม่แม่ เอฟ ซี อยากเก็บบรรยากาศรูปภาพที่สุดประทับใจมาฝากแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ น่ารักจริงๆ บรรยากาศแม่แม่มาส่งนะคะ มารับนะคะ น่ารัก <laughs> น่ารักจริงๆ ลูกชายคนเก่ง สนุกสนานมากเลยนะคะ ดูไปยิ้มไปนะคะสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเอาความน่ารัก FC ภาคอีสานนะคะมาฝาก